สวัสดีครับ คลิปนี้ก็คงจะเป็นคลิป ท้ายสุดสุดท้ายของปี 2567 ของผมเองนะครับในคลิปนี้ผมมี เรื่องราวเกี่ยวกับหน้าจอของ Suzuki Swift มาแชร์อีกคลิปหนึ่ง ในคลิปก่อนๆถ้าเพื่อนๆยังจำได้ ถ้าย้อนกลับไปดูคลิปเก่าของผมเนี่ย ก็จะเห็นผม พยายามที่จะทำหน้าจอของหน้าจอติดรถเดิมของ Suzuki Swift เนี่ยให้มันสามารถชม YouTube ได้ ให้มันสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ เชื่อมต่อ iPad หรือว่ามือถือ Android iOS ได้ นะครับ หลากหลายวิธี ซึ่งแต่ละวิธีเนี่ยมันก็ต้องใช้สายที่เป็นสาย USB-C หรือว่าสาย USB-A หรือว่าสายเชื่อมต่อของเจ้าตัวอุปกรณ์ของแต่ละตัว iPad ก็ต้องสายหนึ่ง iPhone สายหนึ่งหรือว่า Android ก็สายหนึ่งนะครับ คลิปนี้ ผมมีอะไรที่ง่ายกว่านั้นเลยครับ ง่ายมากๆ ง่ายยังไงเพื่อนๆสังเกตหน้าจอที่รถของผมตอนนี้ยังเป็นหน้าจอเดิมอยู่นะครับ มันมีตัวแถบตัวนี้ เดี๋ยวผมซูมให้ดู นี่เลยครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือแถบแม่เหล็กหรือว่า magnetic มีขายกันที่Lazada มีขายที่ Shopee หรือว่าช้อปปิ้งออนไลน์ทั้งหลายครับ ซึ่งเวลาเราสั่งมาเนี่ย เวลาผมสั่งมา ภายในกล่องมันก็จะมี ตัว แผ่นแม่เหล็ก ซึ่งเป็นรูป สี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะครับ ซึ่งผมสั่งมาก็จะได้แบบนี้ต่อชิ้นต่อกล่อง ราคากล่องหนึ่งก็ตกประมาณ 24-25 บาท ก็จะได้มาชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมี แผ่นนี่แม่เหล็ก เป็นแผ่นเหล็ก ซึ่งแผ่นเหล็กที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นแบบสี่เหลี่ยม แล้วก็แบบวงกลมนะครับ อันนี้ นี่ก็คือแถบแผ่นแม่เหล็ก ตัวนี้ก็จะเป็นกาวสองหน้านะครับ ที่เขาแปะมาให้ แล้วเราได้ตัวนี้มาเนี่ยเราเอามาทำยังไง ผมก็เอาตัว แถบแม่เหล็กที่เขาให้มาเนี่ยนะครับ ขนาด ความกว้างประมาณนิ้วชี้ของผมเนี่ยนะครับ ก็เอามาแปะไว้ที่หน้าจอ Suzuki แบบนี้เลยหน้าจอรถเดิมๆนี่แหละ แปะเข้าไปนะครับ แกะกาวสองหน้าออกแล้วก็แปะเข้าไป แปะเข้าไป 2 ชิ้น ลงทุนประมาณสัก50 บาทนะฮะ2ชิ้นก็แปะเข้าไป เสร็จแล้วถ้าเพื่อนๆมี iPad มี แท็บเล็ตนะครับไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตยี่ห้อไหนก็ได้นะฮะ ถ้าจะให้ดีนะครับ หน้าจอติดรถ Swift เนี่ยมันเป็นหน้าจอขนาด 9 นิ้ว ดังนั้นแท็บเล็ตที่เอามาแปะหรือว่า iPad ที่เอามาแปะเนี่ยมันควรจะมีหน้าจอไม่เกิน 10 นิ้วนะครับถ้าเป็น iPad ผมเคยใช้ iPad Pro M1 เนี่ยมันเป็นขนาด 10.5 ใช่ไหมครับ 10.5 หรือ 11 นี่แหละ ผมเอามาใช้รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเทอะทะไปหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแท็บเล็ตขนาด 9 นิ้วแท็บเล็ต 8 นิ้วแท็บเล็ต 10 นิ้ว เอามาแปะตรงนี้ก็ถือว่ามันพอดีเป๊ะเลย และคราวนี้ผมมี iPad mini นี่ เจ้าตัว iPad mini 7 ตัวนี้ผมเอาตัว iPad Pro ไปเปลี่ยนเป็น iPad mini เพราะผมมองว่า iPad mini เนี่ยมันพกพาสะดวกกว่า แล้วเวลาผมเอามาแปะที่หน้าจอแบบนี้มัน ง่ายกว่า แล้วมันดู กลืนกลมกลืนหรือว่าดู smooth เรียบไปกับหน้าจอคอนโซลรถนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู พอเราได้ แผ่นแม่เหล็กใช่ไหมครับ2อย่างก็ได้ส่วนที่เป็นเอามาติดกับหน้าจอแบบนี้ แล้วก็ในที่เป็น แผ่นเหล็กที่เป็นแผ่นเหล็กแบบนี้ ซึ่งของผมเอาเป็นตัววงกลม เอามาแปะกับ ตัวเคส iPad แบบนี้ ครับแล้วก็กะระยะดีๆ หรือว่าวัดระยะดีๆว่า ตัว แผ่นแม่เหล็ก กับตัวแถบแผ่นเหล็กวงกลมแบบนี้มันตรงกันไหมนะฮะถ้าใครไม่มั่นใจก็ใช้ไม้บรรทัดหรือว่าสายวัดวัดดู แต่ว่าผมก็กะเอาไม่ได้ตรงอะไรมากมายนะครับ แล้วก็หลังจากที่เราแปะแผ่นตัวนี้แล้วใช่ไหมครับก็มาแปะตรงตัวเคส iPad แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็เอา iPad แปะเข้าไปตรงๆเลยนี่นะครับ แปะตรงๆเลยไม่ต้องห่วงเรื่องความแข็งแรง เพราะว่า แผ่น ที่เป็นแถบแม่เหล็กนะแล้วก็แผ่นเหล็กวงกลมนะมันค่อนข้างที่จะยึดติดกันแน่นมากๆนะครับเดี๋ยวเนี่ยผมลองโยกให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ จะเห็นว่า นี่ขอบบนของตัว iPad mini กับตัวคอนโซลรถเนี่ยมันจะพอดีกันเลยเป๊ะเลยนะครับ แล้วเลื่อนมาดูด้านล่างนี่ นะครับ ด้านล่างเพื่อนจะเห็นตัว ที่ใส่ตัว แถบการ์ดตัวนี้เพื่อนๆก็ยังเห็นอยู่เหมือนเดิม ตัวเมนูต่างๆนะครับ ในหน้าจอรถเนี่ยมันก็จะ โดนiPad mini นี่แปะเข้าไปพอดีเลยนะครับนี่ iPad mini เนี่ยมันมีขนาดหน้าจอแค่8 8.4 หรือว่า 8.3 นี่แหละนี่ผมไม่แน่ใจแต่ว่า 8 จุดกว่าๆนี่แหละนะครับพอเอามาแปะเข้ากับหน้าจอติดรถเดิมของ Suzuki ผลก็คือมันพอดีกันเป๊ะเลยนะครับ จะเห็นเพื่อนเห็นว่ามันมีด้านข้างเหลืออยู่นิดนึง ฝั่งซ้ายฝั่งขวานี่เหลือนิดนึง ด้านล่างก็เหลือนิดนึง ด้านบนก็พอดีเป๊ะนะครับบางคนว่าอยากเห็นเมนู ในหน้าจอเดิมเพื่อนก็แค่ยกขึ้น นี่ยกขึ้น ครับเลื่อนมันขึ้นมา นี่ นะครับจะเห็นว่าแม่เหล็กมันค่อนข้างเหนียวมากๆเลยครับ นี่เดี๋ยวผมแปะให้เห็นดีๆชัดๆนะครับ นี่ นะครับ อยากให้เห็นเมนูใช่ไหมเพื่อนก็ยกขึ้นมานี่ก็จะเห็นบาร์ที่เป็นแถบเมนูตรงนี้นะครับ ส่วนด้านบนมันก็จะโผล่ขึ้นมานิดน้อยนิดหน่อยนะครับ เกินมานิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าอยากให้มันพอดีเป๊ะเพื่อนๆก็แค่เลื่อนลงมาแบบนี้เลย นี่ครับเห็นไหมครับ จะมองดูข้างๆดูจากเส้นสายของเจ้าตัวรถคันนี้แผงคอนโซลใช่ไหมครับมันจะมีเส้นมานี่ จะเห็นว่ามันพอดีเป๊ะ นี่กับหน้าจอ iPad ที่เอา แถบแม่เหล็กมาแปะกับหน้าจอเดิม และคราวนี้ใช้งานเป็นยังไงนะฮะเพื่อนๆก็ทราบดีอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าถ้า iPad เนี่ย ไม่ต้องห่วงเรื่องความเสถียรไม่ต้องห่วงเรื่องความเร็วนี่ ทัชติดมือทัชเร็วทันใจนะฮะดีกว่าแท็บเล็ตหลายๆรุ่นที่เป็น Android ที่ผมเคยใช้นะครับแท็บเล็ตของไม่ว่าจะเป็น Samsung Lenovo ใช้มาหลายๆหลายๆรุ่นมันก็ไม่มีรุ่นไหนที่แบบเสถียรแล้วก็เร็วเท่ากับ iPad อีกแล้วนะครับแต่ก็ ถ้า iPad Pro เนี่ยก็ว่าไปอย่าง iPad mini ก็ว่าไปอย่างนะครับแต่ว่าถ้า ที่ผมเอามาติดรถตอนนี้มันเป็น iPad mini เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันใช้งานได้ดีขนาดไหนนะครับเห็นไหมเพราะว่าพอผมแตะนิดนึงนี่เดี๋ยวขอท่านใส่รหัสแตะนิดนึงขึ้นมานะครับมันก็ขึ้นหน้าจอเพื่อนๆจะเห็นว่ามันกลมกลืนแล้วก็เนียนไปเข้ากับคอนโซลเป๊ะนี่ เห็นไหมครับนี่แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการทัชเห็นไหมฮะ คือหน้าจอ iPad เนี่ยมันยังไงมันก็ทัชได้รวดเร็วอยู่แล้วนี่อย่างสมมติว่าผมเปิดเพลงนะครับนี่ เห็นไหมครับ ดูความเนียนนี่ผมจะให้เพื่อนๆมองในมุมมองของคนที่อยู่ด้านหลังสมมติว่านั่งอยู่เบาะหลังแล้วก็มองเข้ามาด้านหน้าเห็นไหมครับว่า หน้าจอไม่ว่าเพื่อนๆจะมองจากมุมซ้ายมุมขวามองจากมุมมองคนขับ หน้าจอ iPad mini มันพอดีเป๊ะกับตัว หน้าจอเดิมของ Suzuki Swift ที่เป็นหน้าจอ 9 นิ้ว ไม่ต้องไปหาอุปกรณ์ต่อพ่วงอะไรให้มันวุ่นวายไม่ต้องซื้อ มือถือ Android หรือว่าสายต่อกับ iOS จับ iPad แล้วก็ตัว แถบแม่เหล็กตัวนี้แปะเข้าหน้าจอแล้วก็แปะไปเลย <laughs> แบบนี้ครับ สะดวกสุดง่ายสุดเวลาเราจะถอย หลายคนก็โอ้เดี๋ยวมัน เวลาเราถอยหลังมันก็ถอยไม่ได้นี่เพราะมันมองไม่เห็นกล้องเพื่อนๆก็ถอดออกมา นี่ผมลองเข้าเกียร์ถอยให้ดูครับเกียร์ R นี่ยังใช้งานได้ดีเหมือนเดิมไม่มีปัญหาตัวแผ่นแม่เหล็กเนี่ย มันก็ไม่ได้บดบังทัศนวิสัยแต่ถ้าเพื่อนๆใช้หน้าจอหรือว่าแท็บเล็ตหรือว่า iPad ที่มีขนาดใหญ่กว่านี้ ตัวแถบแม่เหล็กเนี่ยก็สามารถที่จะเลื่อนออกไปด้านข้างได้เลื่อนไปด้านข้างได้ ผม ติดมานี่คือรอบที่2รอบแรกผม ใช้ตัว iPad ตัวใหญ่ใช่ไหมครับ iPad Pro ผมก็มาแปะตรงนี้แปะมุมด้านข้างออกมาข้างๆประมาณนี้และตอนนี้ผมพอเปลี่ยนมาใช้ iPad mini หน้าจอมันเล็กลงผมก็ขยับตัวแถบแม่เหล็กเข้ามานะครับไอตัวนี้มันเป็นกาวสองหน้าแล้วความเหนียวของมันเนี่ย มันก็ไม่ได้ ถึงขั้นเหนียวระดับกาวร้อนหรือว่ากาวตาช้างหรือว่า ของพวก 3M ที่จะทำให้เราแกะค่อนข้างยากอันนี้ไม่ใช่เลยครับแกะง่ายแล้วพอติดไปมันก็ติดแน่นนะครับแต่ถ้าเรามีเทคนิคหรือว่ามีวิธีการแกะที่ถูกต้องมันก็แกะง่ายดังนั้นเพื่อนไม่ต้องห่วงเลยว่าพอติดเข้าไปแล้วพอแกะมาเนี่ยมันจะเป็นรอยเป็นคราบอะไรหรือเปล่าไม่เป็นรอยครับนี่ผมติดมา2รอบแล้วไอ้ตรงนี้ผมเปลี่ยนมา2รอบแกะเอาทิ้งเอาของใหม่มาแปะก็ใช้งานได้ดีปกติแล้วก็ไม่ได้ทิ้งคราบกาวอะไรเลย พอจะใช้งานก็ เอา iPad มาแปะนี่ ปั๊บเนี่ยพอไม่ได้ใช้งานเพื่อนๆก็ เอา iPad ออกแค่นั้นเองง่ายสุดครับไม่ต้องซื้ออะไร มาพ่วงต่อให้มันยุ่งยากแล้วเรื่องการความเสถียรของ iPad นี่เพื่อนๆไม่ต้องห่วงเลยเร็วมากๆนะครับความเนียนนะเห็นไหมครับเวลาเรามองจาก มุมมองคน ด้านข้างก็มองเข้าไปก็เห็นว่ามันเนียนมากแล้วตรงนี้ ผมแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆอยาก ไม่ชอบเพราะว่ามันมีชั้นของความหนา นี่มีชั้นของความหนาของแถบแผ่นแม่เหล็กตัวนี้หนาเพื่อนก็หา ร้านที่เขาขาย แม่เหล็กที่เป็นแผ่นบางๆมันมีหลายร้านครับมีให้เลือกไม่จำเป็นต้องใช้ ในลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับ มันมีหลากหลายแถบแม่เหล็กจะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมเล็กๆยาวๆจะเป็นกระดาษกาวเหมือนกาวสองหน้าเป็นแถบแม่เหล็กเหมือนกาวสองหน้าเป็นแผ่นยาวๆเอามาแปะแบบขีดเส้นยาวแบบนี้ก็มีขายครับแต่ว่า ผมได้สั่งตัวนี้แล้วไงก็เลยลองตัวนี้ดูแล้วลองแล้วมันรู้สึกว่ามันใช้ได้มันประทับใจก็เอาตัวนี้เลยนะครับนี่คือง่ายสุดแล้วในการ ปรับหน้าจอ <laughs> หน้าจอติดรถของ Swift ของเราให้สามารถดูหนังฟังเพลงหรือว่าใช้งานได้แบบไม่ติดขัดไหลลื่นก็คือเอา iPad กับแผ่นแม่เหล็กมาแปะกัน ในลักษณะ แบบนี้ครับผม นี่โอเคเลยนะครับเพื่อนๆก็ ลองเอาไป พิจารณาดูครับว่า วิธีนี้ ง่ายสุดไหมหรือว่าอยากจะเชื่อมต่อวิธีอื่นๆก็เอาที่เพื่อนๆสะดวกนะครับแต่ว่าผมตอนนี้ผมสะดวกแบบนี้แหละแล้วก็ไม่สะดวกเหมือนเดิมที่จะเอาจอ Android มาใส่เพราะว่าผมรู้สึกว่า จอ Android นี้ที่มีขายในบ้านเราเนี่ย จะให้ แรมสูงเท่าไหร่ก็ตามจะให้ รอมเท่าไหร่ก็ตามเนี่ย ยังไงมันก็ สู้พวก iPad หรือว่า iPad mini iPad Pro แบบนี้ไม่ได้นะครับแบบนี้ผมว่าสะดวกสุดแล้วสำหรับผมนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมเหมือนเดิมแล้วเจอกันปีใหม่ครับ2568ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทอง และก็มีแรงสู้งานต่อไปในปี68แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ